สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว PRP ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เริ่มไลฟ์เร็วหน่อยครับเพราะว่าดูในกลุ่มไลน์แล้วตอนนี้มีนกสมาชิก ทางแถวแถววงเวียนใหญ่มีนกมาถึงแล้วนะครับ ก็คิดว่าอีกสักพักหนึ่งน่าจะมานกคุณแจ็คนะฮะคุณแจ็คกับคุณกุ้ยลี่ผมเห็น ในไลน์นี่มากันแล้วครับผมก็เลย เริ่มเปิดไลฟ์เร็วกว่ากำหนดนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับรอเพื่อนสมาชิกเพราะว่า จะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันทันครับมาไลฟ์รอไว้เลยครับเพราะว่าเห็นมีสมาชิกบางท่านนกมากันแล้ว วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับยังเป็นช่วงวันหยุดกันอยู่นะครับ สมาชิกก็ไปเที่ยวไหนกันบ้างก็ว่างๆก็เปิดชมกันได้นะครับเปิดชมไลฟ์กันได้นะครับเดี๋ยวผมออกไปหน้าบ้านดีกว่านะครับ วันนี้ก็ปล่อยนก 6:30 น.นะครับ ก็ถือว่าปล่อยเช้านะครับวันนี้ปล่อยเช้า คราวที่แล้วเนี่ยปล่อย 7 โมงนะครับวันนี้ปล่อย 6:30 น.แล้วก็ทัศนวิสัยวันนี้ค่อนข้างดีนะครับ พระอาทิตย์ ชัดเจนแจ่มใสมากแล้วก็ฝุ่น ไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ เป็นลมตะวันตกกับลมใต้ผสมกันนะครับลมตะวันตกกับลมใต้นั่น น่าจะแปลว่า support ให้นกนั้นบินได้ดีขึ้นง่ายขึ้นนะครับสำหรับการบิน กลับมาทางบ้านผมนะฮะในโซนซาฟารีเวิลด์นะครับ ระยะทางอากาศก็เหมือนเดิมครับ100 กิโลเมตรนะครับ100 กิโลเมตรจุดดอนหอยหลอด อำเภอเมืองสมุทรสงครามนะครับ ตอนนี้ผมก็มายืนรอหน้าบ้านเพราะว่า หมาก็วันนั้น ทายผิดไปนิดนึงครับมัวแต่ใจเย็นไปยืนอยู่ข้างในบ้านนกมาถึงกรง ซะแล้วนะฮะก็เลยอดเห็นภาพที่พวกมันบินกันมานะครับ วันนี้ก็เลยออกมาก่อนหน่อยดีกว่า ปล่อยเมื่อ 6:30 น.นะครับตอนนี้เวลาก็ 7:33 น.ครับผ่านไปแล้ว1ชั่วโมงนะครับกับอีก3นาทีนะครับ1ชั่วโมงกับอีก3นาที เดิมเนี่ยผมเคยคิดว่านกผมจะบินที่ speed ประมาณ 1,000 นะครับ แต่เมื่อการซ้อมดอนหอยหลอดเมื่อครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คำนวณ speed แล้วนกผมบินที่ speed 1,200 นะครับ 1,200 นิดๆนะครับ วันนั้นเนี่ยทัศนวิสัยไม่ดีแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีลม support ด้วยนะครับลมนิ่งนะครับ ดังนั้นพอวันนี้นี่ผมก็เลยคิดว่าถ้ายึดถือตามสถิติเก่ามันก็ต้อง 1,200 เป็นอย่างน้อย นะครับสำหรับ100กิโลเมตรเนี่ย speed 1,200 ก็ น่าจะ ชั่วโมง นิดหน่อยครับชั่วโมงกับ10กว่านาทีอะไรประมาณนั้นนะครับ นะปล่อยนกเมื่อตอน 6:30 ก็ 7:30 เป็นต้นไปเนี่ยก็เตรียมรอไว้ได้เลยนะครับ สักพักมันก็คงจะมาละอีกสักพักหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับ มันก็เอาแน่ไม่ได้นะครับนกพิราบบางที อะไรที่คิดว่ามันแน่นอนมันก็ไม่แน่นอนนะครับบางครั้งเราก็คาดเดาไม่ได้นะครับพละกำลังต่างๆสุขภาพอนามัยของนกนะครับมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับอันนี้นกวัดนะครับที่เห็นบินอยู่นี่เสียวครับมีเสียว ก็ เป็นกิจกรรมที่ โอเคนะครับเราก็ทำกิจกรรมนกพิราบแข่ง การเข้าร่วมแข่งขันนี่มันก็ได้ทักษะหลายอย่างนะครับนอกจากพัฒนาสายพันธุ์นกในกรงของเราแล้วเนี่ยเราก็ยังได้ทักษะในการ เลี้ยงดูแลนกพิราบนะครับสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ สำหรับคนที่จะ เดินไปบนถนนสายเส้นทางนกพิราบแข่งนะครับ มันก็จำเป็นเรื่องของการเลี้ยงและดูแลสุขภาพนกนะครับสำคัญไม่แพ้ไปกว่าการคัดเลือกสายพันธุ์นะครับ การคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีเข้ากรงแต่ว่าถ้าสภาพการเลี้ยงไม่ดีการจัดการไม่ดีมันก็เหมือนมีกระบี่ที่ดีแต่มันไม่คมนะครับ ดังนั้นแล้วการเข้าสู่การแข่งขันเป็นหนทางที่ดีมากสำหรับการที่จะพัฒนา แล้วก็โลดแล่นไปบนเส้นทางสายนกพิราบแข่งนะครับ ก็เป็นเรื่องของคนที่ชอบนะครับคนที่ชอบตรงจุดนี้ในส่วนของผมผมก็ยังมีความรู้สึกว่ายังมีความสุขอยู่กับการเลี้ยงนกพิราบแข่งนะครับมากกว่ากิจกรรมอื่นๆในชีวิตนะฮะ ก็มีปลูกต้นไม้บ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่านกพิราบแข่งก็ยังคงรู้สึกตื่นเต้นกับมันนะครับคือว่าการที่เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกตื่นเต้นกับมันมีความสุขกับมันเนี่ยมันก็เป็นการเติมคุณค่าให้กับชีวิตนะครับ เราเกิดมาไม่นานฮะเดี๋ยวก็ต้องจากไป ครับ สวัสดีครับ ก็ตามที่บอกนั่นแหละครับยังรู้สึกตื่นเต้นกับกีฬานกพิราบแข่งแม้ว่ามันจะ ไม่ได้มีรางวัลอะไรใหญ่โตมากมายแต่ว่า ก็ทำให้เราแหมมัน การพัฒนาด้วยอะไรด้วยมือของเราเองมันก็จะเป็นความสุขนะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะเกริ่นถึง เพื่อนๆที่ติดตามช่องกลุ่มเพจ PRP นกพิราบแข่งยินดีต้อนรับนะครับท่านที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขันนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับก็ add ไลน์มาที่เบอร์ผมนะครับ 169 1598 นะครับ แล้วก็ทักข้อความมานิดนึงนะครับว่าท่านสนใจที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าเข้าร่วมการแข่งขันกับ PRP นะครับ ผมจะได้ส่งคำเชิญการเข้ากลุ่ม LINE ครับให้กับท่านนะครับเพราะว่ากิจกรรมทุกอย่างการเคลื่อนไหวทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม LINE เป็นหลักนะครับเพราะว่าเราใช้โซเชียลมีเดีย เพื่อที่จะทำกิจกรรมตรงนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในนั้นนะครับ add ไลน์มานะครับ 089 169 1598 นะครับ หรือเพียงแต่ท่านต้องการติดตามข่าวสารยังอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันเนี่ยท่านก็สามารถที่จะเข้าไปในกลุ่มได้นะครับไปอ่านไปทำความรู้จักกับ หลายๆท่านในนั้นเนี่ยก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็นักเลี้ยงนกที่มีชื่อเสียงเยอะนะครับก็ต้องบอกว่ามีอยู่ในนั้นเยอะเลยบางท่านก็ไม่ได้มาพูดคุยอะไรเยอะแต่ว่า เวลามีความ จำเป็นต่างๆหรืออะไรที่มีข้อมูลข่าวสารจำเป็นก็จะมีการเผยแพร่อยู่ในนั้นนะครับ ก็เข้าไปติดตามอ่านได้นะครับในกลุ่มไลน์เรา ก็มีบรรยากาศเป็นกันเองนะครับแล้วเราก็จะเน้นหนักการพูดคุยในเรื่องของนกพิราบแข่งนะครับไม่ได้พูดคุยเรื่องอื่นๆมากมายนักนะครับก็ดังนั้นอาจจะไม่ได้รบกวนท่านนะครับบางท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยการอยู่ในกลุ่มไลน์มันบางทีมันมีการแจ้งเตือนติ๊งตองติ๊งตอง แล้วอาจจะรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแต่ว่าใน LINE PRP เราพูดคุยเฉพาะเนื้อหาที่เป็น นกพิราบแข่งนะครับเน้นหนักอยู่ตรงนั้นนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับวันนี้ตอนนี้ก็มี การรับชมอยู่นะครับก็มีที่ผมเห็นนะครับคุณวิเลศนะครับคุณแจ็คนะครับคุณแจ็คสวัสดีพี่สืบศักดิ์คุณสุพจน์นะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับรวมทั้งท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยนะครับผมก็รูดดูจากในจอ บางทีก็อาจจะตกหล่นท่านใดไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับก็ มีอะไรก็ถามได้นะครับ ทิ้งข้อความไว้ทักทายได้นะครับผมเมื่อผมกลับมาอ่านเนี่ยผมจะตอบให้นะครับ แม้จะไลฟ์จบไปแล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะย้อนกลับมาอ่านได้นะครับเพราะว่าผมจะโพสต์ ไลฟ์ไว้ทุกไลฟ์นะครับเพื่อเป็นบันทึกข้อมูลต่างๆ เอาไว้นะครับท่านสามารถที่จะใช้ ช่องทางค้นหานะครับก็คือมันจะมีปุ่มแว่นขยายอยู่นะครับในเพจนะครับท่านลองหาดูนะครับแล้วก็ท่านกด search จากตรงนั้นได้นะครับข้อมูลที่สำคัญต่างๆก็จะ ปรากฏขึ้นนะครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ผมต้องใช้ Facebook ด้วยนะครับเพราะว่า Facebook มีระบบ Search Engine ที่ดีกว่า Line นะครับแล้วสามารถจัดเก็บข้อมูลได้เยอะกว่าค้นหาได้สะดวกกว่า Line ดังนั้นผมจำเป็นต้องใช้ทั้ง Line และ Facebook เพื่อเก็บข้อมูลต่างๆไว้นะครับสำหรับกลุ่ม PRP นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดท้องฟ้าแจ่มใสมากนะครับวันนี้เคลียร์มากครับท้องฟ้านี่เคลียร์มากๆครับ ฟ้าใสเลยแล้วก็ฝุ่นไม่ค่อยมีนะครับวันนี้แล้วกระแสลมเนี่ยค่อนข้างที่จะ support นกเนี่ยที่จะบินมาจากทางทิศใต้กับทิศตะวันตกนะครับ สำหรับตัวผมนี่วันนี้ก็ต้องออกตัวหน่อยนะครับว่าผม บอกตรงๆว่าแม้จะมีความตั้งใจแข่งสายใต้นะครับแต่ว่าการเตรียมนกเนี่ยแหมมัน ก็ยังรู้สึกว่าแบบยังไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับคือสภาพนกหลายๆอย่างยังไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่นะครับนกของผมเองนะครับนกของผมเอง เพราะว่าผมนี่หยุดแข่งไป1ซีซั่นนะครับ1คือสายอีสานเนื่องจากว่าสภาพของบ้านเนี่ยมันไม่พร้อมนะครับ พอมารู้อีกทีหนึ่งว่า จะขึ้นแข่งสายใต้ละจะเอานกโฮมกงด้านล่างละ ก็ปรากฏว่ามันต้องเลือกมาแค่6ตัวเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะปล่อยนกบินได้เยอะกว่านั้นนะครับเนื่องจากว่าสภาพความเป็นบ้านจัดสรรฮะเราจะปล่อยที10 20ตัวมันไม่ได้ฮะเนี่ยก็คัดมา6ตัวปรากฏว่าก็ยังรู้สึกแบบแม่มันไม่พอเพราะว่าตัวเลือกมันน้อยไปนิดนึง ในวันนี้ซ้อมนี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้โห จะมาหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว ขายหน้าเขาแย่เลยครับนกไม่มาครับอุตส่าห์มารอ <laughs> ก็ประมาณนั้นครับการสัก10ตัวผมว่ากำลังสวยนะครับ10ขึ้นไปเนี่ยจะแบบรู้สึกแบบว่ามันยังมีตัวเลือกว่า ตัวนี้พร้อมตัวนั้นไม่พร้อมยังเปลี่ยนตัวได้แต่6ตัวนี้มันเหมือนแบบ ตัวเลือกมันน้อยอะครับตัวเลือกมันน้อยแล้วเวลามันมีอะไรขึ้นมา ชนบ้างอะไรบ้างผัดขนบ้างเส้น8 9 10หลุดบ้างอะไรเงี้ยมันก็ ตัวนักกีฬาก็หดลงไปอีกละจาก6ก็เหลือ5เหลือ4โอ้โหมันน้อยไปนิดนึงครับไม่มันครับไม่มันมันต้องมีสัก10ขึ้นไปจะมันมากเลยนะครับ คุณสุพจน์ผมก็บ้านจัดสรรครับอ๋อครับ เหมือนกันเลยคุณแล้วก็คุณธนพัฒน์โอนะครับซ้อมวันนี้ดอนหอยหลอดครับโอ ดอนหอยหลอดสมุทรสงคราม100กิโลเมตรทางอากาศครับวัดมาถึงบ้านผมนะครับ ครับบ้านจัดสรรก็ต้องสู้ๆแบบนี้แหละครับเพราะว่า จะ เลี้ยงเยอะก็ไกลอยู่ครับ ก็เอาพอตามสมควรครับตามที่มันจะเอื้ออำนวยครับ6ตัวก็ปล่อยออกมามันก็ยังวอบๆแวบๆแต่ถ้า10-20ตัวมันก้อนมันใหญ่ครับบินทีนี่เงาวูบวาบอยู่บนถนนใครๆก็เห็น มันก็จะดูแบบ รบกวนอะไรเงี้ยครับ <laughs> บางทีก็ต้องคิดมากนิดนึงครับเพราะว่า เราอยากจะระวังตัวก่อนที่คนอื่นจะเตือนให้เราต้องระวัง <laughs> อยากจะดูแลตัวเองก่อนครับไม่ใช่ให้คนอื่นมาดูแลเรา ตอนนี้ 7:43 แล้วนะครับก็ ใกล้เคียงละใกล้เคียงแล้วจะว่าไปนะถ้านกผมแข็งแกร่งพอนะ ถ้าบินเร็วพอนะต้องใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวต้อง มันก็ผ่านไป70กว่านาทีแล้วนะสำหรับ100กิโลเมตร ก็ถ้า speed 1,200ก็ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วมันต้องใกล้ละ คราวที่แล้วมันบิน speed 1,200กันนะครับนกผมกะว่ามันบินสัก 1,000 ปรากฏว่ามา 1,200 ก็เลยไม่ทันตั้งตัวฮะมานกมาถึงแล้วยังยืนอยู่หน้ากรงนอกยืนอยู่ในบ้านอยู่เลยครับ เอามาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเห็นแล้วครับ ตามนัดนะครับมาตามนัดมาแล้วครับหนึ่งตัวมาแล้วนะครับมาแล้วครับมาแล้วหนึ่งตัวนะครับตามที่คาดการไว้เลยนะครับหนึ่งตัวมาละ มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ตัวนี้มาแล้ว หนึ่งตัวครับตามนัดครับมาตามนัดนะครับก็น่าจะ speed 1,200เท่าเดิมนะครับ นกผมซ้อมมาหลายรอบแล้วไม่เคยมาเป็นก้อนเลยมาทีละตัว ตัวนี้ก็โอเค ใช้ได้อยู่ตัวนี้ก็เป็นเต็งหนึ่งของผมเต็งหนึ่งที่ผมเดาเอาไว้นะฮะเพราะว่า body แล้วก็ความสมบูรณ์ของเนื้อตัวนี่ตาม ผมดูแล้วมันน่าจะใช่ตัวนี้ มาแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะลงมาแล้วครับก็จะยากนิดนึงครับกรงผมนะครับ ต้องแตะหลังคาแล้วก็ไต่ลงมาที่รั้วแล้วถึงจะเข้ากรงได้นะครับมาแล้วครับหนึ่งตัวมาตามนัด เรียบร้อยครับมาแล้วนะครับตัวนี้ก็เข้ากรงนะครับเป็นไงครับช่องเข้ากรงของผม เล็กกระติดเดียวนะฮะใครเห็นก็ขำนะครับ <laughs> โอ้โหผมลืมเตรียมน้ำไว้ให้มันนะครับ ลืมครับลืม ไม่มีน้ำกินเดี๋ยว นู่นไปนู่นละ เดี๋ยวต้องเอาน้ำไว้ให้มันหน่อยครับลืมน้ำลืมเตรียมน้ำไว้ให้มันครับ ขอยืมน้ำจากกรงนี้ก่อนแล้วกันนะ คงไม่เป็นไรอะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ ลืมเตรียมน้ำไว้ให้มัน มาตามนัดนะครับ ก็ speed น่าจะราวๆ 1,200 ฮะอ่ะทานน้ำกันตัว ทานน้ำของกรงเพื่อนไปก่อน ก็เดี๋ยวไปดูตัวอื่นๆกันนะครับ ไม่เคยมาเป็นก้อนเลยนะครับก็มาทีละตัวตลอดเลย 6ตัวสู้ๆ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เมื่อกี้ก็มา 7:43 ได้แล้วมั้งครับ น่าจะได้นะฮะ 7:43 ฮะตัวแรกนะครับมาถึง ก็ใช้เวลา1ชั่วโมงกับอีก13นาที1ชั่วโมงกับอีก13นาทีนะครับ100กิโลเมตรใช้เวลา73นาทีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมารอดูตัวต่อไปกันนะครับว่าจะเป็นใคร ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับสวัสดีครับทุกท่านเลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอกันก่อนนะครับรอก่อน วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากนะครับแล้วก็ลมนี่ support ให้การบินเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะครับเป็นลมตะวันตกกับลมใต้ผสมกันนะครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ กำลังรอตัวที่2อยู่ยังไม่มาเลยนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับท่านที่สนใจก็ ทักไลน์มานะครับเข้ากลุ่ม ไลน์ PRP นะครับ 0891691598 นะครับ แอดเบอร์แล้วก็ทักข้อความมานิดนึงนะครับผมจะส่งคำเชิญเข้ากลุ่มให้กับท่านนะครับ ท่านยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะครับมาติดตามข้อมูลข่าวสารกันก่อนว่า PRP แข่งขันกันยังไงนะครับ เราใช้แอปพลิเคชัน Timestamp Camera นะครับในแอปพลิเคชันนี้มันจะสามารถบันทึกเวลาเป็นวินาทีได้เลยนะครับแล้วก็ มีพิกัด GPS ปรากฏอยู่ในภาพนะครับเมื่อถ่ายภาพด้วยแอปพลิเคชันนี้แล้วต้องรีบส่งเข้ากลุ่ม LINE PRP ทันทีนะครับเวลาในภาพกับเวลาในกลุ่ม LINE มันจะ matching กันนะครับก็คือว่า เราจะบังคับว่าเมื่อถ่ายแล้วต้องส่งเลยทันทีนะครับเพราะว่า เพื่อความแม่นยำในการวัดผลนะครับถ้าถ่ายแล้วไม่ส่งเนี่ยแล้วข้ามนาทีเป็นนาทีต่อไปเนี่ยไม่ได้นะครับต้องถ่ายใหม่นะครับ ต้องถ่ายใหม่หรือว่าถ้าบางท่านเนี่ยไม่ได้สังเกตว่าเวลามันเลยเนี่ย เราจะปรับเวลานะครับก็คือด้วยการบวก1นาทีเพิ่มไปจากเวลาที่ปรากฏในไลน์นะครับทั้งนี้เพื่อเป็นความรอบคอบรัดกุมในการตัดสินนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าทำตามที่กฎ กำหนดไว้เนี่ยการตัดสินจะแม่นยำมากนะครับยากที่จะผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงนะครับเพราะว่ามันมีเวลาเป็นนาทีวินาทีแล้วก็มีตำแหน่ง GPS ของจุดที่ท่านถ่ายภาพด้วยนะครับ ค่อนข้างรัดกุมนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็ ต้องส่งทันทีที่ส่งที่ถ่ายภาพแล้วนะครับถ้าส่งหลังจาก นั้นข้ามนาทีต่อไปเราจะปรับเวลานะครับแต่ถ้าเกิน2นาทีจะโมฆะไปเลยต้องถ่ายใหม่อย่างเดียวนะครับเราไม่ตัดสินให้นะครับอันนี้ก็เป็นความรัดกุมของขบวนการตัดสินนะครับดังนั้นแล้ว ท่านที่แข่งขันไม่ต้องห่วงนะครับเรารัดกุมเพียงพอนะครับแล้วก็มาตัวที่2มาแล้วครับมาแล้วทิ้งมาแล้วตัวที่2มาแล้วนะครับ มาจากทิศตะวันตกนะครับถูกต้องนะครับมาแล้วตัวที่2มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ ไปรอรับมันที่หน้ากรงเหมือนเดิมนะครับไม่รู้จะเห็นก็มาแล้วนะครับมาแล้วตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็มาแล้วมาจากทิศตะวันตกนะครับ ก็ถูกต้องแม่นยำครับตามทิศตะวันตก <laughs> นกผมไม่เคยมาเป็นก้อนเลย6ตัวมาทีละตัวทีละตัวตลอดเลยนะฮะเนี่ยครับความยากของผมนะครับกว่ามันจะลงมาได้นะครับ ยังไม่ถึง ช่องเข้ากรงเลยฮะผ่านไปก็ หลายวินาทีแล้วเนี่ย นู่นยังอยู่ที่รั้วอยู่เลยนะครับยังอยู่ที่รั้วอยู่เลยอ้าวใกล้ละใกล้ละทำท่าจะมาแล้วครับจะมาละกระโดดมาละ ก็ เป็นความสนุกนะครับเพราะว่า เราก็พยายามเลี้ยงมันให้ได้แม้จะสภาพกรงไม่พร้อมนะครับเนี่ยครับมาแล้วครับมาแล้ว ตัวนี้ไม่มีชื่อนะครับเข้ากรงไปแล้วเรียบร้อยครับช่องเล็กกระติดเดียวนะครับสำหรับกรงผมทางเข้ากรงผมนะครับ <laughs> ห้ามขำนะครับห้ามขำครับขอบคุณครับพี่สุรินทร์เชียร์เชียร์ขอบคุณครับ ครับผมก็พยายามอ่านคอมเมนต์คำถามต่างๆนะครับบางทีผมก็ต้องบอกตรงว่าผมไม่ได้ คล่องแคล่วเท่าไหร่สำหรับการไลฟ์ด้วยโทรศัพท์นะครับไม่ค่อยเป็นนะฮะค่อยๆเรียนรู้เหมือนกันนะครับ ลองฝึกได้นะครับท่านใดที่ เดี๋ยวนี้มันจำเป็นนะครับการใช้ อุปกรณ์โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ลองฝึกลอง หัดกันดูนะครับในโลกอนาคตเนี่ยมันก็จะมีบทบาทมากขึ้นต่อวิถีชีวิตผู้คนนะครับ ตัวผมเองก็เพิ่งฝึกเนี่ยนะครับเดิมผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าสภาพความบังคับต่างๆก็เลยทำให้ผมต้องฝึก เนี่ยเพิ่งมาเริ่มฝึกเนี่ยแหละครับตั้งแต่ทำ PRP นะครับแต่เดิมก็ไม่ได้ทำไม่เป็นนะฮะ ก็ดูจาก YouTube เอานะครับเดี๋ยวนี้มีแหล่งความรู้เยอะนะครับ YouTube สามารถที่จะดูได้ทุกเรื่องเลยนะครับ สวัสดีพี่อินตะวันนะครับทุกท่านนะครับคุณพี่ธีรชัยพี่สุรินทร์พี่มอมแมมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับตอนนี้นกผมมา2ตัวนะครับ ขึ้นไป6ตัวนะครับ ก็ยังครบอยู่นะตอนขึ้นไปแต่ว่าวันนี้เพิ่งจะมาแค่2ตัวเอง จริงๆสภาพลมมัน support มากนะฮะแต่ว่าเนี่ยครับผมก็รู้สึกแบบว่า มัน ยังแหมอยากให้มันดีกว่านี้นะฮะก็ไม่เป็นไร มันผ่านมาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็ ไว้จุดไว้สายหน้าว่ากันใหม่ <laughs> ตอนนี้เพิ่งจะมาแค่2ตัวเองนะครับอ้าวเอ้ยนี่นกวัดโอ้โหนกวัดนะฮะ ก็รออยู่นะครับ เดี๋ยวรออีกสักตัวนึงนะครับก็โอเคจบไลฟ์แล้วเพราะว่า ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรจะมา เพิ่มเติมให้แล้วนะครับนอกจากจะแนะนำว่า ถ้าท่านสนใจข้อมูลข่าวสารของเรื่องนกพิราบแข่งหรืออยากเข้ากลุ่ม LINE PRP ก็ 0891691598 นะครับก็แอดมานะครับแอดไลน์แล้วก็ทักมาผมจะส่งคำเชิญไปให้นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุดอ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับพรุ่งนี้นะครับ 7:20 น.นะครับ ก็ รายการ Kids Ranger ช่องไทย PBS นะครับ ช่องหมายเลข3นะครับ 7:20 น.นะครับก็ เป็นรายการสารคดีเกี่ยวกับนกพิราบแข่งนะครับ ถ่ายทำที่กรงมินบุรีกรุ๊ปของพี่หมูโสพลโลกุลทรัพย์กับพี่เปียกนะครับพี่เปียกนะครับ ก็กงมินบุรีกรุ๊ปก็มาทั้งพี่หมูและพี่เปียกนี่ก็ เป็นสมาชิก PRP แล้วก็เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนกลุ่ม PRP ด้วยดีนะครับเราก็ ขอ ตอบแทน พี่ทั้งสองนะครับก็ ขอให้สมาชิกลองติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ชมรายการสารคดี Kid Ranger นะครับไทย PBS ช่อง 3 7:20 พรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ในนั้นในผมจำได้ว่าในวันถ่ายทำผมก็ไปด้วยแต่ว่าก็ได้เห็นวิธีการที่ เด็กๆมาเรียนรู้เรื่องของนกพิราบแข่งที่กรงบินบุรีกรุ๊ปนะครับก็อยากให้ ถ้าท่านมีเด็กๆหรือลูกๆหลานๆตัวเล็กๆเนี่ยฮะลองให้ดูนะครับพรุ่งนี้นะครับ 7:20 น.นะครับไทย PBS หมายเลข3นะครับ ช่องหมายเลข3ก็เป็นการถ่ายทำสารคดีนกพิราบแข่งขั้นตอนวิธีการต่างๆอะไรยังไงลองไปดูนะครับ 7:20 น.นะครับเอาละครับมาอีกตัวแล้วครับมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วนะครับตัวที่3นะครับมาแล้ว ตัวนี้ก็อ้อมมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับตัวนี้ตัวที่3มาละ ก็เดี๋ยวตัวนี้เข้ากรงก็ขอจบไลฟ์นะครับแล้วก็พบกันใหม่อ้าวมาอีกแล้วมาอีกตัวแล้ว มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวที่โอ้โหตัวนี้ลงหลังคาเลยครับ <laughs> ลงหลังคาไปเลยตัวที่4เดี๋ยวผมเข้าไปในบ้านนะครับ ลงไปเลยครับลงหลังคาไปเลยครับตัวนี้ ก็ 7:20 นะครับไทย PBS หมายเลข3นะครับสารคดีนกพิราบแข่งนะครับถ่ายทำที่กงมินบุรีกรุ๊ปของพี่หมูโสพลกับพี่เปียกเป็นผู้ดำเนินรายการเลยนะครับ <laughs> ผมเองก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้ลูกสาวเปิดให้ครับเพราะว่าเปิดทีวีไม่เป็นครับไม่เคยเปิดดูทีวีมาหลายปีแล้วแต่พรุ่งนี้คงต้องลองดูสักหน่อยหรือไม่งั้นท่านก็ลองดูใน YouTube ก็น่าจะมีนะครับแต่ถ้าใคร สะดวกทางโทรทัศน์ก็ดูที่โทรทัศน์นะครับไทย PBS นะครับช่องหมายเลข3ครับ 7:20 น. Kid Ranger ครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนี่ยครับนกมาแล้วเข้ากรงเข้ากรงแล้วตัวที่4นะครับตัวที่4แล้วเข้ากรงเข้ากรงเข้ากรงเลยนี่นี่นี่ เข้ากรงเข้ากรง ตัวที่4เดี๋ยวรออีก2ตัวต่อไปนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในการซ้อมครั้งต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปแล้วกินน้ำดุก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  ไก่อีก2ตัวยังไม่มา2ตัวก็เจ้าประจำครับ ช้าครับคุณเลื้อนคุณเลื้อนช้า อ๋อหนองคายยังไม่มาวันนี้หนองคาย คุณเลื้อนกับหนองคาย กินน้ำกินน้ำ โอเคครับสวัสดีครับ 7:20ครับผม 7:20นะครับ ไทย PBS ช่องหมายเลข3นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับ